วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้มีการประชุมปรึกษาในคดีที่นายธีรยุทธสุวรรณเกษรทนายความอิสระยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 กรณีนายทักษิณชินวัตรผู้ถูกร้องที่ 1 และพรรคเพื่อไทยผู้ถูกร้องที่ 2 ร่วมกันกระทำการอันเป็นการใช้สิทธิ์เพื่อล้มล้างการปกครองโดยผู้ร้องยื่นคำร้องต่ออัยการสูงสุดขอให้อัยการสูงสุดร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้ผู้ถูกร้องทั้งสองเลิกการกระทำแต่อัยการสูงสุดมิได้ดำเนินการภายใน 15 วันศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วเห็นว่าเพื่อประโยชน์แก่การพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญจึงมีหนังสือแจ้งไปยังอัยการสูงสุดเพื่อขอทราบว่าได้ดำเนินการตามคำร้องของผู้ร้องไปแล้วอย่างไรบ้างรวบรวมพยานหลักฐานได้เพียงใดโดยให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญภายใน 15 วัน พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยภายหลังเข้าร่วมการประชุมติดตามความคืบหน้าคดี The Icon Group ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางว่ายอดรวมผู้เสียหายทั่วประเทศจำนวนทั้งสิ้นอยู่ที่ 6,979 คน มูลค่าความเสียหายกว่า 2,046 ล้านบาท ขณะนี้ผู้ต้องหาทั้ง 18 คนอยู่ในการควบคุมที่เรือนจำพิเศษ ส่วนการขยายผลอยู่ระหว่างการสอบสวน ทางด้านนางกนกวรรณจิ๋วเชื้อพันธ์ผู้อำนวยการกองทัณฑวิทยาในฐานะรองโฆษกกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่าภายหลังครบกำหนดกักโรค 5 วันของบอสหญิง The Icon Group ผู้ต้องขังทั้งหมดจะย้ายไปที่แดนควบคุมระหว่างการพิจารณาคดี ส่วนเรื่องสุขภาพจิตใจยังไม่มีสิ่งใดต้องเฝ้าระวังโดยนางสาวพิชยาวัฒนามนตรีหรือบอสมินยังไม่มีการร้องขออะไรเป็นพิเศษและค่อนข้างปรับตัวได้ดีขึ้น นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงความชัดเจนถึงกระแสข่าวการเชิญนางสาวลลิสามโนบาหรือลิซ่าแบล็คพิงค์เข้ามาร่วมกิจกรรมเขาดาวที่ไทยว่าขอพูดตรงนี้เรื่องของลิซ่าเป็นเรื่องของเอกชนที่ทำ 100% ซึ่งนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ยินว่าเอกชนจะมีการเชิญลิซ่ามาแต่ในกระบวนการต่างๆยังไม่ทราบว่าจะทำอะไรบ้างเป็นการจัดการของเอกชน 100% ส่วนการ confirm ต่างๆตนเองยังไม่ทราบเป็นเรื่องของเอกชนทั้งหมดนอกจากนี้นายกย้ำว่ารัฐบาลยินดีสนับสนุนเอกชนอย่างน้อยลิซ่าก็เป็นคนไทยและเป็นคนที่ทั่วโลกสนับสนุนและชอบกันคิดว่าทุกคนน่าจะชอบฉะนั้นถ้าได้คิวมาจริงๆก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าโฆษกกองกำลังอิสราเอลหรือ IDF แถลงภายหลังปฏิบัติการโจมตีทางอากาศโดยมีเป้าหมายเป็นโรงพยาบาลซาเฮลของกรุงเบรุตเมืองหลวงเลบานอนเมื่อเดือนที่แล้วว่าปฏิบัติการดังกล่าวทำให้นายไซอิดฮัสซัน นัสลัลเลาะห์ผู้นำกลุ่มฮิสบอลเลาะห์เสียชีวิตภายในบังเกอร์ซึ่งถูกสร้างตกแต่งเอาไว้ อยู่ภายในชั้นใต้ดินของโรงพยาบาลดังกล่าว และภายในบังเกอร์ยังมีเงินสดรวมถึงทองคำมูลค่ากว่าหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐซุกซ่อนอยู่ โดยทรัพย์สินที่ซ่อนไว้เพื่อใช้สำหรับการก่อการร้าย และโจมตีอิสราเอล ขณะที่ผู้อำนวยการของโรงพยาบาลซาเฮลออกมาปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง และถือเป็นการใส่ร้ายของอิสราเอล